พยากรณ์ สิบสอง ราศี ตามตำราพรหมชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชะตาประจำปีเกิด ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน ตกตำแหน่งแม่มด หากเป็นหญิงจะเกิดปีชวด เกิดพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หากเป็นชายจะเกิดปีมะโรง เกิดพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามตำราพยากรณ์ว่าชะตาของท่านในปีนี้จะมีคนคอยอุปถัมภ์ให้เจริญก้าวหน้า แต่จะมีเรื่องให้เดือดร้อนอยู่บ้าง แต่ท่านก็สามารถแก้ไขปัญหาไปได้ ชะตาของท่านในปีนี้ดีพอประมาณ มีลาภเล็กน้อย และมีผู้ใหญ่จะให้ความเชื่อถือรักใคร่ต่อท่าน แต่ต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง ดีปานกลางแล ให้หมั่นทำบุญร่วมสร้างโบสถ์วิหารหรือศาสนสถาน จะช่วยให้วาสนาดีขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ